สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปเจาะลึก Reks นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคลิปรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นเจาะลึกรายละเอียดต่างๆของตัว Reks นะครับ เช่นตัวละครที่ไม่เหมาะจะเอามาอยู่ทีมเดียวกันกับ Reks เนี่ยมีใครบ้างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่ถามผมเยอะนะฮะก็คือ Reks เนี่ยนอกจากเล่นแบบตั้งรับแล้วสามารถเล่นแบบสายบุกหรือว่าสายรูด damage ได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สำหรับส่วนแรกนะครับก็คือตัวละครที่ไม่เหมาะจะเอามาร่วมทีมกับ Reks นะครับก็มีอยู่ประมาณ สิบสอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นขุนเดชนะครับสำหรับเดชเนี่ยที่ไม่เหมาะนะครับ เนื่องจากว่าตัวเดชมีการสุ่มแปะ debuff ชาให้กับ monster นะครับ ถ้าเกิด monster โดน debuff ชาแล้วไม่โจมตี Reks ก็ ความสามารถของ Special Buff มันก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นปู่กาลัฟนะครับนี่นะครับสำหรับปู่กาลัฟเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่า ตัวปู่เนี่ยจะไปรับ damage แทน Reks นั่นเองนะครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นน้องม็อกนะครับ สำหรับน้องม็อกเนี่ยจะไม่เหมาะก็ต่อเมื่อ น้องม็อกเนี่ยแปะ debuff มึนงงให้กับ monster นะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดตัวน้องม็อกเนี่ยเปิด เอฟ อาร์ เองด้วยแล้วนะครับยิ่งไม่เหมาะใหญ่เลยนะครับเพราะว่าทุกๆการออก action ใน เอฟ อาร์ ของน้องม็อกเนี่ยจะการันตีแปะ debuff มึนงงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แปะแบบหมู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ monster โดน debuff มึนงงก็ขยับไม่ได้นะครับ ตัวขั้น Special Buff ของ Reks ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นกาดิโอนะครับ กาดิโอ อ่านี่นะครับกาดิโอนะครับกาดิโอก็จะเหมือนกับปู่กาลัฟนะครับก็คือ อ่าเวลา Reks โดนโจมตีเนี่ยกาดิโอก็จะไปรับ damage แทนนะครับ ตัวที่ห้านะครับก็จะเป็นอ่าริเดียนะครับ แต่ผมหาลีเดียแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับลีเดียสำหรับลีเดียเนี่ยเงื่อนไข เอฟ อาร์ ก็เป็นเงื่อนไขหลบนะครับ แล้วก็เมื่อลีเดียเนี่ยแปะดีอ่าเปิด เอฟ อาร์ นะครับลีเดียจะทำการแปะ debuff ตาบอดใส่ monster ห้า turn นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ต่อให้ monster เนี่ยโจมตีตัวลีเดียแล้วเล็กเนี่ยมารับ damage แทน แต่ว่า ติด debuff อ่า debuff ตาบอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ยยังไงก็โจมตีเล็กไม่โดนนะครับ มันก็ stack มันก็ไม่ขึ้นนะครับ ตัวที่หกนะครับก็จะเป็นอารอนนะครับสำหรับอารอนเนี่ยเดี๋ยว อีกไม่นานก็จะได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ Burst แล้วนะครับ ก็เลยติดโผอยู่ในรายชื่อไปโดยปริยายนะครับสำหรับอารอนก็มีความสามารถในการไป cover เล็กนะครับ เวลาเล็กโดนโจมตีนะครับ ก็จะทำให้ ตัวเล็กเนี่ยมันไม่โดน monster โจมตีโดยตรงนั่นเองนะครับ สำหรับอารอนกับพวกกาดิโออะไรพวกนี้เนี่ยที่ไป cover นะครับ มันก็เป็นแนวว่า cover กันไป cover กันมานะครับ เพราะว่าทั้งกาดิโอทั้งอารอนทั้งปู่กาลับเนี่ยก็มีการแจก buff ให้กับปาร์ตี้ ซึ่งตัวเล็กเองก็มีการแจก buff ให้กับปาร์ตี้เช่นกันนะครับ ยังไงผมก็ยังมองว่ามันก็ไม่น่าใช้อยู่ดีนะครับ ไปใช้ตัวอื่นเนี่ยมันจะโอเคกว่านะครับ ส่วนตัวที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นป้าชาญตอโตะนะครับสำหรับป้าชาญเนี่ยเดี๋ยวจะได้อาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ Burst แล้วนะอขอไปฮะได้อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วก็ได้ปลดบอร์ด เอฟ อาร์ ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยติดโผนะครับ เพราะว่า debuff จาก skill แอล ดี ของป้าชาญเนี่ยทำให้ monster โดนปิดล็อก โดนปิดกั้นนะครับ ปิดกั้นการออก action อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามอนไม่ได้ออก action เร็กก็จะไม่โดนโจมตีนะครับ ตัวที่แปดนะครับก็จะเป็นวานนะครับ ซึ่งวานเนี่ย skill สองนะครับจะมีการแปะ debuff ตาบอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บางทีมันก็ มันก็ดีเกิน มันก็โจมตีไม่โดนนะครับสำหรับวานก็ติดโผไปโดยปริยายนะครับ แต่จริงๆก็ใช้ได้นะครับวานถ้าเกิดเราเจอด่านที่แบบบอสมาตัวเดียวนะครับ แน่นอนครับว่าเวลาเราเจอด่านที่บอสมาตัวเดียวเนี่ยวานเราจะกด skill หนึ่งสลับกับ skill อี เอ็กซ์ ซะมากกว่านะครับ skill สองเราไม่ได้แตะเลยนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยมันจะเหมาะกับ monster ที่มามากกว่าสองตัวขึ้นไปนะครับ ตัวที่เก้านะครับก็จะเป็นอาเช่นะครับ ซึ่งอาเช่เนี่ย skill อี เอ็กซ์ ก็มีการแปะ debuff ชานะครับ ก็จะเหมือนกับน้องม็อกนะครับ ทำให้ monster ออก action ไม่ได้เมื่อถึง turn นะครับ ส่วนตัวที่ สิบ ก็เป็นองค์ชายน็อกทิสนะครับ อองค์ชายน็อกแน่นอนครับว่า buff จาก skill แอล ดี นะครับทำให้เพื่อนนะครับ turn เนี่ยมาดักหน้า monster ที่เราโจมตี แน่นอนครับว่าการเล่นน็อกทิสก็คือเล่นแบบบอสศูนย์ turn แล้วก็เล่น turn แบบศูนย์ turn อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมาะอย่างแรงเลยนะครับ ที่จะเอาเอาเอา Reks มาเล่นกับน็อกนะครับ ยกเว้นว่าจะเล่นเป็นสายบุกสายรูดอะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังน่าจะพอไหวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เหมาะอยู่ดีนะครับ ส่วนตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นน้องแปดนะครับอ่าสำหรับน้องแปดเนี่ยแน่นอนครับว่าตำแหน่งมันทับกันนะครับ ก็คือแปดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้มอนเนี่ยมาโจมตีตัวเขานะครับ และเขาจะไปเคาน์เตอร์สองครั้ง ก็คือเคาน์เตอร์ปกติหนึ่งอัน แล้วก็เคาน์เตอร์จาก buff skill แอล ดี อีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิด Reks ได้แจก buff cover ให้กับน้องแปด เวลาน้องแปดโดนโจมตี เพราะว่าน้องแปดมี debuff ล็อกเป้าด้วยนะฮะ Reks จะมาป้องกันตัวน้องแปด ซึ่งแน่นอนครับว่าน้องแปดก็จะไม่เคาน์เตอร์นะครับ เพราะว่าไม่โดนตีแล้วมันหลบไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ไม่เข้าเงื่อนไขในการหลบและเคาน์เตอร์ของน้องแปดนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นน้องยูรินะครับ ซึ่งน้องยูริเนี่ย buff burst นะครับทำให้ monster อยู่ในสถานะตาบอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดน้องยูริเปิด burst อยู่ มอนก็จะตีฝั่งเราไม่โดนแน่นอนนะครับ ก็ทำให้ stack มันไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครทั้ง สิบสอง ตัวก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวที่ไม่เหมาะเราก็พูดกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่เหมาะกับการเอามาเล่นกับ Reks นะครับ ก็มีทั้งหมดประมาณ สิบห้า ตัวนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็คือป้าเมฆนะครับสำหรับป้าเมฆเนี่ยที่ผมคิดว่าเหมาะเพราะว่าตัวป้าเมฆเนี่ย buff burst มีความสามารถในการโจมตีเสริมให้กับเพื่อนนะครับ ที่เวลาเพื่อนโจมตีแล้วจบ action แล้วเนี่ยป้าเมฆก็จะโจมตีซ้ำให้นะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นลูบิคันเต้นะครับสำหรับลูบิเนี่ยก็จะต้องให้บอสได้ turn นะครับแล้วลูบิถึงจะเคาน์เตอร์นะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลาตัว Reks เนี่ยมันเปิด เอฟ อาร์ อยู่แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวรูบิก็ทำการเคาน์เตอร์พร้อมกับได้ เอช พี Damage จากเปอร์เซ็นต์ของ เอฟ อาร์ Reks ด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยบอสโจมตีรูบิมันก็จะได้เงื่อนไขที่สามนะครับ ก็คือเมื่อรับ damage แล้วดูดดูด brave damage หรือว่าลด brave damage ด้วย buff อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บางคนอาจจะเปิด เอฟ อาร์ ของรูบิแทน เพราะว่าได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโดนโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดในทางกลับกันอีกอันนึงเนี่ยเวลาเราใช้เล็กโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าเนี่ย อ่ามันจะได้เงื่อนไขที่หนึ่งกับเงื่อนไขที่สองก็คือได้ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับว่าเราจะเปิด เอฟ อาร์ เล็กหรือว่าจะเปิด เอฟ อาร์ ของ Ruby นะครับก็มันก็เล่นได้นะครับมันไม่ถึงกับเล่นไม่ได้เลยนะครับ ตัวที่สามนะครับโอ้โหตัวนี้เคมีเข้ากันมากเลยนะครับก็คือเบียทริกนะครับ อ่าเพราะว่าเบียทริก กับดักของนางโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าอยู่แล้วนะครับก็ แล้วยิ่งตัวเบียทริกก็โจมตีเป็นธาตุสายฟ้าด้วยเข้าเงื่อนไขแน่นอนนะครับเคมีเข้ากันสุดๆนะครับสำหรับเบียทริกนะครับและในอนาคตอันใกล้ก็ จะได้รับอาวุธ burst แล้วด้วยนะครับ ตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นควีน่านะครับสำหรับควีน่าเนี่ยแน่นอนครับว่า เราพยายามให้ควีน่าได้ turn น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ตัวควีน่าเองมี debuff กับดักจาก skill แอล ดี นะครับก็เอากับดักนั้นมาทำ damage ฟรีๆไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับที่เคมีเข้ากันอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือคอนะครับ เดี๋ยวผมหาคอแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะเจอแล้วนะครับ สำหรับคอเนี่ยก็ถ้าเกิดเห็นอ่าคลิปที่ผมเล่นผ่านด่านเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเอาคอไปดูโอกับเร็กนะครับซึ่งตัวคอเนี่ย มีการโจมตีก่อนเข้า turn เหมือนกับเร็กนะครับแล้วก็เวลา monster จะโจมตีเร็กหรือว่าโจมตีตัวคอเอง ตัวคอก็จะออกไปทำ damage ก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เคมีเข้ากับเร็กเช่นกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นผมใช้คอคู่กับเล็กในอนาคต หลายๆด่านแน่ๆนะครับเพราะผมรู้สึกว่า ตัวคอเนี่ยหลังจากที่มี buff burst นะครับก็มาเสริมเรื่อง เอช พี Damage Limit ที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็คิดว่าเคมีเข้ากันแน่นอนนะครับ ส่วนตัวที่หกนะครับก็จะเป็น S นะครับ S อ่า S S S A ผมว่าอ๋อนี่ฮะ S อยู่ใกล้ๆ อ่าสำหรับ S เนี่ยในอนาคตอันใกล้นะครับกำลังจะได้อาวุธ เอฟ อาร์ นะครับแล้วก็ ที่ผมคิดว่าตัว S เนี่ยมันเล่นกับ Reks ได้เนื่องจากว่าตัว S มีการแปะ debuff กับดักนะครับจาก skill แอล ดี แล้วก็มี command ตีเลือดหลังจากที่เรากด แอล ดี ไปแล้วนะครับก็มีการแปะกับดักเพิ่มอีกนะครับซึ่งกับดักหนึ่งครั้งของตัว S เนี่ยจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดหก turn นะครับแล้วก็ไม่ว่า monster จะออก action หรือว่าฝั่งเราจะออก action เนี่ยกับดักจะทำงานตลอดเวลาทุกทุกการออก action ไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งมอนนะครับก็เรียกได้ว่าเราสามารถต่อ damage จากตัวกับดักนี้ได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนตัวที่เจ็ดก็จะเป็นมาคิน่านะครับสำหรับมาคิน่าเนี่ยก็ อยู่ใน หมวดหมู่ที่ว่ามันมันก็เล่นได้นะครับ ถึงแม้ว่า ความสามารถในการเคาน์เตอร์ของมาคิน่าจะหายไปนะครับแต่ว่าตราบใดที่ตัวมาคิน่าเนี่ยยังมีการแปะ debuff ให้ monster อยู่แล้ว monster ได้ turn เนี่ยยังไงมาคิน่าก็ออกไปหมุนเพิ่มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ จะสูญเสียจุดตรงคือ เวลา monster โจมตีมาคิน่าแล้วเล็กมารับแทนเนี่ยตรงเนี้ยมาคิน่าจะไม่ออกไปเคาน์เตอร์นะครับก็ลองตัดสินใจเลือกใช้กันดูนะครับ สำหรับตัวที่แปดนะครับก็จะเป็นอ่ามาเรียนะครับซึ่งมาเรียเนี่ยก็เป็นตัวที่ยังไม่ได้ปลด Echo นะครับแต่ว่าที่ผมคิดว่าเอามาเล่นได้เนี่ยก็ จาก อ่า debuff กับดักของ skill แอล ดี นะครับ ที่จะทำงานก่อน monster ออก action นะครับ ก็ถือว่าเอามาเล่นได้แหละแต่ว่า ถ้าให้เลือกเนี่ยผมก็คงเลือกตัวอื่นมากกว่านะครับแต่เผื่ออ่าผมพูดเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีตัวอื่นให้เลือกแล้วมีมาเรียก็อาจจะเอามาเรียมาเล่น combo กันอะไรแบบนั้นนะครับแต่ผมก็คิดว่ามาเรียอาจจะ แสดงศักยภาพได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าไม่มี เอฟ อาร์ Echo ด้วยนะครับ ตัวที่เก้าก็จะเป็นฟาริสนะครับ อ่าฟาริสนะครับซึ่งฟาริสเนี่ยเป็นสายเคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่า monster จะโจมตีใครนะครับฟาริสก็จะทำการเคาน์เตอร์จาก Special Buff Skill อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวฟาริสเนี่ยความน่าเอามา combo กับเร็กก็น้อยนะครับเพราะว่าไม่มี เอฟ อาร์ Echo นั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับจากที่ผมไปลอง test มาก่อนหน้านี้นะครับก็ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวอื่นให้เลือกใช้เราก็ใช้ตัวอื่นดีดีกว่าเหมือนกับมาเรียเลยนะฮะ ตัวที่สิบนะครับก็จะเป็นคุณปู่ดอกันนะครับสำหรับคุณปู่ดอกันเนี่ยในอนาคตจะได้รับอาวุธ burst นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ปู่ดอกันมีอาวุธ burst นะครับก็เพิ่มความสามารถเพิ่มศักยภาพของตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็สามารถเอามาเล่นกับตัวเล็กได้นะครับ เพราะว่าตัวเล็กเนี่ย อ พอ monster โจมตีเล็กก่อนนะครับ แล้วตีไม่เข้า Brave จะเป็นศูนย์หรือไม่ก็ Brave ต่ำมากพอทีนี้เข้า turn เล็กหรือว่าเข้า turn เข้า turn ใครก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น turn เล็กเนี่ยแน่นอนครับว่าโจมตีก่อนออก action ก็จะ break monster นะครับแล้วปู่ดอกันก็จะไปโจมตี follow attack up ให้เล็กเพิ่มเติมนะครับจากการเบรกนั่นเองนะครับ ก็เลยติดโผมานะครับ ส่วนตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นเซเลสนะครับ ซึ่งเซเลสเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มี เอฟ ไอ โค นะครับ แต่ว่าก็มี debuff กับดักจาก skill แอล ดี นะครับ ที่พอเล่นได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับมาเรียแล้วก็ อ่า เหมือนกับมาเรียนะครับ ตัวที่ สิบสอง เป็นผู้พันลีโอนะครับ สำหรับลีโอเนี่ยแน่นอนครับว่าหลังจากที่ได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญอยู่ที่ buff burst นะครับ หลังจากที่ลีโอมี buff burst เนี่ยก็จะทำให้ตัวลีโอนะครับสามารถโจมตีเสริมให้กับเพื่อนได้นะครับ ก็จะทำให้ตัวลีโอเนี่ย สามารถทำ damage เพิ่มเติมจาก เอฟ อาร์ เปอร์เซ็นต์ เอฟ อาร์ ได้เช่นกันนะครับ ตัวที่ สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นอารอนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ในในอนาคตอันใกล้อารอนก็จะได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst นะครับ ซึ่งในตัวละครที่ไม่เหมาะเนี่ย ก็จะมีชื่ออารอนติดโผอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็สามารถ cover กันไป cover กันมาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดตัวเล็กเนี่ยโดนโจมตีแล้วอารอนไป รับ damage แทนเร็ก หลังจากที่รับ damage เสร็จแล้วอารอนก็จะเคาน์เตอร์นะครับ ก็ ใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็ cover กันไป cover กันมานะครับ ส่วนตัวที่ สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นน้องเซเว่นนะครับ อ่าน้องเซเว่น อ่ะนี่นะครับ ซึ่งน้องเซเว่นเนี่ยก็มีความสามารถในการ โจมตีเสริมจากหนามอ่ารู้สึกว่าหนามจะเป็น buff ของ skill แอล ดี command ตีเลือดเวอร์ชัน skill แอล ดี นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็หนามของน้องเซเว่นเนี่ยมันสามารถ คำนวณบวกกับเปอร์เซ็นต์ เอฟ อาร์ ได้นะครับ แล้วก็ตัวเซเว่นเนี่ยมี เอฟ อาร์ Echo ด้วยนะครับ ก็เลยติดโผไปนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นน้องเคียวตัวนี้นะครับ ซึ่งน้องเคียวเนี่ยก็จริงๆแล้วตอนแรกกะว่าจะไม่ไม่เอามาติดโผนะครับ แต่ว่าด้วยความสามารถของ debuff จาก skill แอล ดี นะครับ ที่ทำงานทุกๆการออก action ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือว่าฝั่งมอนนะครับ ก็ทำให้ เราเนี่ยสามารถต่อเลือดบอสได้แทบจะทุก turn เลยนะครับ แล้วก็ debuff กับ debuff ของของตัวน้องเคียวเนี่ย มีระยะเวลาเยอะมาก สิบ กว่า turn เลยนะครับ น่าจะ สิบหก หรือ สิบแปด turn เนี่ยแหละ น่าจะ สิบหก นะ ประมาณ สิบหก ก็เรียกได้ว่ากด skill แอล ดี ครั้งเดียวก็ต่อเลือดยาวๆ สิบหก turn เลยนะครับ ก็เลยให้น้องเคียวมาอยู่อันดับสุดท้ายของโผนี้ไปนะครับ มาครับก็ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือวิธีการเล่นเร็กแบบ สายบุกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็เล่นเหมือนกับ ตัวบุกตัวอื่นๆได้เลยนะครับ ตอนนี้ผม setting อะไรทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิด เอฟ อาร์ เลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเล็กเนี่ยในในในทีมบุกนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเวลาเรากด skill เอฟ อาร์ เนี่ยตัว Special Buff เนี่ยมันก็ขึ้นเป็นขั้น ห้า แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็จะอยู่ในอยู่กันในช่วง Setting นะครับ ก็คืออ่า Setting เปอร์เซ็นต์ อ่า เอฟ อาร์ Mode ก่อนที่เราจะเปิด burst ใหญ่กันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า สอง ตัวข้างๆเนี่ยก็ set buff burst เรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าตัวเล็กเนี่ยจะได้เปิด burst ใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่า บอสเนี่ยเลือดเหลือประมาณน่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ก็เรียกได้ว่า พอเล็กเปิด burst ใหญ่เนี่ยยังไงก็รูดตายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยน่าจะเหลือ ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะเนี่ย แค่นี้ก็เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แล้วเราก็ให้เล็กเปิด burst เล็กก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ตอนเปิด burst ใหญ่เนี่ยจะได้ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก แปด ครั้งนะครับ อ่า เราก็เหลือควีน่ากับน้องเชอร์นะครับ ที่ จะต้องกด เอฟ อาร์ Echo อีกคนละครั้งนะครับ ช่วง ช่วงนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพแบบชัดๆนะครับว่า ถ้าเกิดเรา setting แบบจริงจังนะครับ มันจะได้ประมาณไหนนะฮะ ก็เลยต้องจัดเต็มแบบนี้นะครับ เวลาผมทำอะไรเนี่ยก็จะพยายามทำให้มันสุดด้วยนะฮะ ทำครึ่งครึ่งครึ่งกลางๆแล้วรู้สึกมันมันขัดๆนะฮะ โอ้โห กว่าจะเปิด burst ใหญ่นะครับ บอสใกล้จะตายแล้วนะเนี่ย โดนตีก่อนด้วยนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ยังไม่ทันจะเปิด burst ใหญ่เลยนะครับเนี่ย มา เดี๋ยวเรามาเปิด burst ใหญ่กันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ turn แรกเนี่ยก็จะเป็น <laughs> skill สองนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปในคลิปวิเคราะห์ตู้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ คลิปรีวิวตัวละครนะครับ เพราะว่า monster ที่เราเจอเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ ดูจากสภาพก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่ายังไงบอสก็ ตุยก่อนแน่นอนนะฮะ เรียบร้อยฮะ กว่าเบอร์ กว่าเล็กจะเปิด burst ใหญ่ บอสก็เกือบตายแล้วนะฮะ ถ้าจะให้เปิด burst ใหญ่แล้วบอสตายยากๆเนี่ย อย่างน้อยๆบอสต้องมีเลือดตัวละประมาณสักสามร้อยล้านนะครับ ก็ หลายๆคนที่ถามผมส่วนตัวมานะครับสำหรับเล็กสายบุก คลิปนี้ก็คงจะกระจ่างแล้วนะครับ <laughs> ว่าไอ้ตัวเล็กไอ้เล็กเนี่ยมันเล่นได้นะครับ ทั้งสายบุกและสายรับนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ เอฟ อาร์ ของเล็กเนี่ยมันเข้าข่ายได้ทั้งทั้งรุกทั้งรับเลยนะครับ เวลาเราเจอ monster ตีเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ฟรีๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งสองสายนะฮะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นสายไหนนั่นเองนะครับ สำหรับ รายละเอียดของคลิปรอบนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิป เจาะลึกรายละเอียดตัวเล็กก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ